ก็เหมาะสม ครับวันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะครับไม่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 สวมรักครับแมสครับเพราะว่าคุยไม่ถนัด นะครับตรงนี้ก็คือหาดทรายหลวงพ่อไซนะครับที่เราจะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ที่ที่เราที่เราที่จะจัดตรงนี้เราเราเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมเช่นว่ายกตัวอย่างที่มาผู้ที่จะเดินทางมาเที่ยวก็ต้องมีการตรวจโควิด นะครับตรวจโควิดเรามี อ่าเขาเรียกว่าอสมเนาะอสมมาช่วย แล้วก็สำหรับความ รักษาความปลอดภัย ก็เมื่อวานก่อนนะครับคุณน้ำหวานก็โทรมาหาผมว่าจะต้องใช้ ต้องใช้ อาสาสมัครไหมแต่ผมอบตเองเราก็ประชุมกับผู้ใหญ่บ้านกำนันเรียบร้อยแล้วแล้วก็จัดว่าชลบอพปล นะครับมาเตรียมพร้อมให้หมดนะดูแลความปลอดภัยทุกเรื่องนะครับทุกเรื่อง แล้วแม้กระทั่งขยะ ขยะเราก็มีที่ทิ้งนะครับให้เป็นจุด แล้วก็ผู้ที่ประกอบการเองก็ช่วยกันอยู่แล้วครับเพราะเราประชุมกันอยู่แล้วแล้วจะประชุมกันบ่อยๆขึ้นนะครับอีกวันสองวันเราก็ประชุมกันอีก นะครับคงจะอีกวันสองวันเพื่อ หาจุดร่วมกันว่าเราทำยังไงให้ผู้ที่มาเที่ยวแล้วปลอดภัย นะครับปลอดภัย แล้วก็ ปลอดภัยทั้งทางน้ำ ปลอดภัยทั้ง เรื่องอาหารการกิน นะครับปลอดภัย เราจะในชายหาดตรงนี้เราเราจะไม่ให้แอลกอฮอล์เลยนะครับแอลกอฮอล์เราเราจะไม่ให้ดื่มเลยนะครับคุณจะมา ก็ ฝากด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องไอ้เรื่องอาหารการกินเรื่องไอ้ แอลกอฮอล์นะครับสำหรับร้านอาหารเราก็จะให้ทุกคนติดราคานะครับติดราคาว่าห้ามขายเกินราคา นะครับ ให้อยู่ในราคาที่กำหนด นะครับพอ ผู้ประกอบการอยู่ได้นะครับนักท่องเที่ยวก็ รับประทานอาหารราคาถูกปลอดภัยสะอาด นะครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของทางอบต.หาดงิ้วของเราของเราเองที่เราคุยกันที่ประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ร่วมกับสมาชิกอบตทั้งหมด เราก็บอกเอ๊ะถ้าเกิดมีความอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างทำยังไงบ้างเวลาคนตกน้ำตกอะไรแต่เราจะไม่ให้ถึงขนาดนั้นเราจะป้องกันไว้ก่อนเราจะมีหอกระจายข่าวครับว่า คนที่ลงเล่นน้ำเนี่ยนะครับมีหอกระจายข่าวชี้ว่าเอ้ยตรงนั้นนะคุณ ลงไม่ได้นะคุณต้องใส่ เสื้อเสื้อชูชีพนะ คุณต้องทำปฏิบัติตามที่เราตั้งกำหนดการเขาไว้ ตั้งเป็นกฎข้อบังคับเขาไว้ เราเน้นมุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยเพื่อให้คนที่มาเที่ยวนะครับมีความสุขสนุกสนานมาชมธรรมชาตินะเที่ยวหาดเล่นน้ำแล้วมาชมถ่ายรูปกับ ดอกไม้สวยๆนะครับของตำบลหาดงิ้ว นะครับเชิญเชิญมาเลยครับทุกท่านนะครับเรายินดีต้อนรับ เรื่องความปลอดภัยเราก็เต็มที่นะครับอาหารการกินเรามีนะครับราคามาตรฐานราคากันเอง นะทุกอย่างนะควบคุมโดยอบต.นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็ ตอนนี้นะครับทาง ฝ่ายปกครองคือกำนัน นะกำนันจรัญราชทะ นะครับ ก็จะมาช่วยกัน นะนำ ชลบอพปล แล้วก็ทางอนามัยก็จะมี ทาง ป้องกันนะครับ ป้องกัน อาจจะมีแมสมาให้ อาจจะมียานะครับ ล้างมือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือ เราจะดูแลทุกท่านที่มาเที่ยวเพื่อความปลอดภัยทั้งทรัพย์สินและก็โรคติดต่อนะครับ เยอะครับ แต่ว่าค่อยๆทำโครงการนี้ไป ผมจะมีการแข่งเรือ มีการวิ่งมาราธอน และมีการ จัดงานอีกหลาย ๆ หลาย ๆ งานนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราเราทำแค่นี้ก่อน เพราะผมมารับถ้าพูดถึงความจริงแล้ววันนี้วันร้อยสิบแปด วันร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าหรือรู้สึกว่าวันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดวันแล้วที่ผมเข้ามารับตำแหน่ง นะครับ ก็มันได้แค่นี้ก่อน เพราะว่ากว่าที่จะประกาศกว่าที่จะอะไรเนี่ยเราเตรียมตัวไม่ค่อยจะทัน ถ้าปีหน้าถ้าเกิดเรา มีมีเวลามีอะไรมากกว่านี้ เราจะทำดีกว่านี้ อันนี้ก็คุกคุกกักไปก่อน หาด นะครับ หาดหลวงพ่อไซ หาดหาดงิ้วนะครับ มีเนื้อที่ประมาณหกสิบกว่าไร่ แต่เราบูรณะนี่แค่เจ็ดแปดไร่เองนะครับ ยังมี พื้นที่อีกมากนะครับ ที่เราจะบูรณะที่เราจะจัดสรรและก็ที่ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว